ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะอัศฮาบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะอ์ ขอความรักความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้านะครับจงประสบแด่ท่านผู้มีเกียรติที่ติดตามรับชมรายการ มูลเหตุแห่งการประทานอัลกุรอานทุกๆท่านนะครับท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย เรากำลังอยู่ใน อายะอัลกุรอานที่พูดถึง การทวงถามหรือว่าการ ถามต่อท่านรอซูลุลลอฮ์ถึงการเป็นศาสดาของท่านและถามถึงสัญญาณหนึ่งสัญลักษณ์หนึ่ง นะครับที่บ่งบอกถึงการเป็นศาสดานั่นก็คือคัมภีร์ นะครับ การที่ ยะฮูดี หรือนัสรอนีอาลุลกิตาบเนี่ยนะครับได้มาหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อที่จะทวงท่านรอซูลุลลอฮ์ว่าถ้าหากว่าท่านนั้นเป็นศาสดาจริง ก็จงนำมาสิ ซึ่งคัมภีร์ในคราวเดียว นะครับแน่นอนเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เพราะ ท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นได้รับคัมภีร์อัลกุรอานโดยการทยอยมา สิ่งหนึ่งครับที่เราจะทำให้เราเห็น ว่าพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเนี่ยได้เตือนท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า อย่าได้ไป เอาใจ หรืออย่าได้ไป ดีกับคนที่เจ้าก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงเขาก็ปฏิเสธ นะครับคือถ้าเรารู้ว่า คนคนนี้เขาตั้งแง่อยู่แล้วเนี่ยนะครับ พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าก็ไม่ได้มีความต้องการให้เรานั้นได้ไป เอาใจเขาเอาอกเอาใจเขานะครับเราจะสังเกตนะครับหลายครั้ง ที่เรานั้นได้เรียนรู้จากประวัติศาสตร์ว่าบางทีเนี่ยนะครับมีชายตาบอด นะครับมาหาท่านรอซูลุลลอฮ์ ในขณะที่ท่านรอซูลุลลอฮ์เนี่ยกำลังคุยอยู่กับพวกหัวหน้า ยะฮูดีหรืออัลกิตาบอยู่เนี่ยรอซูลุลลอฮ์ไม่ให้ความสนใจ อัลลอฮ์ก็ ลงอายะห์กุรอานมาเตือน นะครับอาบาซาวะตะวัลลา นะครับ หลายครั้งที่ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับได้ให้ความสำคัญกับพวกยิว นะครับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าก็ทำให้ท่านรอซูลุลลอฮ์เห็น ว่าแน่นอนยิวเนี่ย เขาไม่ได้ มาเชื่ออะไรเจ้าหรอกนะครับ อายะห์กุรอานนี้ก็เช่นกันนะครับเมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้านั้นได้เล่าถึงว่า เมื่อยิวเนี่ยหรือว่ายาฮูดีเนี่ยได้มาทวงถาม คัมภีร์จากฟ้า ให้อัลลอฮ์นั้นได้ประทานมาในคราวเดียวเนี่ยมูฮัมหมัดเจ้าอย่าได้หลงไปเชื่อเขาอย่าได้บ้าจี้ไปตามคำขอของยะฮูดีเลย เพราะแน่นอนถ้าเจ้าได้สนองความต้องการของพวกเขาอย่างหนึ่งเขาก็จะขอ เพิ่มขึ้นไปอีกจากสิ่งซึ่งที่ เจ้านั้น ยิ่งทำไม่ได้เข้าไปใหญ่เลยเหมือนกับที่เขานั้นได้เคย ทวงถามหรือว่าได้เคยขอต่อมูซาซึ่ง เหตุการณ์ที่เป็นไปไม่ได้นั่นคืออะไรครับ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้เล่าเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์กุรอานว่า อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ฟะกอดซะอะลูมูซาอักบะรมินซาลิก ฟะกาลูอารินัลลอฮะญะฮเราะตันฟะอะคซัตฮุมุศศออิกะตุบิซุลมิฮิม พวกเหล่านี้เคยขอต่อมูซาให้เห็น มูซาเราจะไม่เชื่อเจ้าหรอก นะครับจะไม่เชื่อเจ้า เนี่ยอายะห์อัลกุรอานเนี่ยเป็นการเล่าซ้ำอีกรอบหนึ่ง นะครับ ว่ายิวเนี่ยเคยทวงขอต่อมูซามาแล้ว ว่าขอเห็นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า ด้วยกับยะฮเราะตันเห็นแบบตาเปล่าเห็นแบบจริงจัง อัลลอฮ์เคยเล่าเอาไว้แล้วในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่55พระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทรงเล่าว่า วะอิซกุนตุมยามูซาลันนุมินะละกะฮัตตานะรัลลอฮะญะฮเราะห์ มูซาเอ๋ยเราจะไม่เชื่อเจ้าหรอกจนกว่าเราจะได้เห็นอัลลอฮ์ ยะฮเราะตันแบบชัดเจนเห็นแบบตาเปล่า นะครับถ้าหากว่าเราเห็นอัลลอฮ์ได้กับตาเปล่าเราจะเชื่อว่าอัลลอฮ์น่ะมีจริงอัลลอฮ์เป็นพระผู้เป็นเจ้าจริง นะครับแต่ยังไงครับด้วยกับความโกรธ ของญิบรีนฟะอาคอดัตฮุมุสซออิกะตุบิซุลมิฮิม ไอ การอาธรรมหรือว่าการ ทำในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ล่วงละเมิด นะครับ ฮักของบ่าวเนี่ย สิทธิของบ่าวที่จะได้รับเนี่ย นะครับถามว่าการเห็นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเนี่ยแน่นอน พระองค์ได้ทรงสัญญาเอาไว้ว่าพระองค์จะทรงเผยให้กับผู้ศรัทธาเห็นแต่ไม่ใช่ใครเห็นก็ได้ งั้น คนที่เป็นมุมินเท่านั้นคนที่ศรัทธาเชื่อต่ออัลลอฮ์เท่านั้นในวันพิพากษาเขาจะได้เห็น นะครับแต่วันนี้ มันเป็นวันที่เรานั้นจะต้องอยู่ในเรื่องของการทดสอบและก็การแสดงออกถึงความจริงใจความศรัทธามั่นที่มีต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเราต้องผ่าน ขบวนการทดสอบหรือว่าการกลั่นกรองนี้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่าใครจะมาเห็นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าก็ได้อันนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนักมุฟัสซิรีนจึงได้เล่าเอาไว้ว่าญิบรีลเนี่ยได้ตวาดด้วยกับสุรเสียงที่เสียงดังมาก ตวาดคนเหล่านี้จนกระทั่ง สลบหรือว่าตายไปเลย ในคำอธิบายนะครับว่า ยะฮูดีเนี่ยรวมถึงมูซาและฮารูนด้วยเนี่ยได้ตายเป็นระยะเวลา7วัน หลังจากนั้นอัลลอฮ์ก็ให้ฟื้นขึ้นมาใหม่ นะครับด้วยกับความโกรธของมาลาอิกะฮ์ที่ตวาดคนพวกนี้เกินไปนะครับเกินไปขอในสิ่งที่มันเกินไปเป็นไปไม่ได้ นะครับดังนั้น ถามว่าอัลลอฮ์ก็เลยเล่าให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟังว่าอย่าไปเอาใจ หรือว่าอย่าไปบ้าจี้ กับ พวกอาลุนกิตาบเลยเพราะคนเหล่านี้ มักที่จะทำอะไรที่มันเกินไปแล้วก็จะสร้างความอึดอัดใจให้กับพวกเจ้า นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงเล่าเอาไว้ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ นอกจากมันจะไม่เชื่อแล้วเนี่ย นอกจากขอในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้แล้วเนี่ย ลับหลังแล้วมันก็จะไม่เชื่อนะครับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทรงบอกว่าซุมมัตตะคอซุลอิจละมินบะดีมาจาอัตฮุมุลบัยยินาต นอกจากพวกมันจะไม่เชื่อมูซาแล้วเนี่ยนะครับเมื่อมูซาไม่อยู่ ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามเนี่ยได้ออกไปรับ บัญญัติ นะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเรียกให้ขึ้นไปบนตูริซีนีนเพื่อที่จะไปรับ บทบัญญัติมาปฏิบัติ ในระหว่างนั้นที่หายไป40วันหรือ40คืนเนี่ยนะครับคนเหล่านี้ได้ ไป รวมกันเอา ทรัพย์สินสลิงคารเงินทองอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มาหลอมรวมแล้วก็ปั้นให้เป็นรูปวัวแล้วก็มาเคารพบูชานั่นเอง เนี่ยนะครับนอกจาก ท้าทายขอในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้แล้วแล้วก็ไม่เชื่อแล้วลับหลังเองก็ได้มีพฤติกรรมที่เลวร้ายและก็เลวทรามอีกนะครับดังนั้น พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าจึงได้เตือน ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้รู้ถึงพิษ นะครับพิษภัยภัยร้าย ที่พวกยิวหรือว่าพวกอาลุนกิตาบเนี่ยได้ทำเอาไว้ คนเหล่านี้อัลลอฮ์จึงได้บอกไว้ใน สุเราะห์ที่เรานั้นอ่านกันอยู่ทุกวันครับ ซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิมขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้เรานั้นอยู่ในแนวทางหรือหนทางของคนที่อัลลอฮ์ทรงเมตตาทรงโปรดปราน ไม่ใช่ทางของใครครับไกริลมักดูบิอะลัยฮิม ไม่ใช่ทางของคนที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงโกรธพวกเขา คนที่อัลลอฮ์โกรธพวกเขาพวกไหนครับ ก็คือพวกยะฮูดี พวกนี้รู้ดีทุกอย่างรู้หมดทุกอย่าง แต่ไม่เชื่อแต่ไม่ทำตามคำสั่ง อัลลอฮ์โกรธ วะลัดดอลีนและคนที่หลงผิด นะครับก็ไม่ใช่คืออื่นใคร เป็นคนที่เข้าใจดีรู้บัญญัติเหมือนกันฮะแต่หลงผิด คิดว่าศาสดาของตนนั้นเป็นบุตรของ พระเจ้านั่นเองนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้านั้นได้บอกได้เล่าเอาไว้ได้เตือนเอาไว้ให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้รับรู้ถึงความอะไรครับ ถึงความเลวร้ายของพวกอาลุนยะฮูดี ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายเมื่อพูดถึงนบีมูซาเนี่ยมันมีเกร็ดความรู้นิดหนึ่งนะครับความที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นบุคคลซึ่งที่มีความ เอาใจใส่หรือใส่ใจให้ความสำคัญต่อทุกๆเสียง นะครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ท่านรอซูลุลลอฮ์มักจะฟังนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยท่านฮุเซน นะครับหลานชายของท่านเนี่ย ได้เดินมาหาท่านรอซูลุลลอฮ์แล้วก็พูด คือท่านฮุเซนกับฮัสซันเนี่ยมีความแตกต่างกัน ฮัสซันกับฮุเซนเราจะรู้นะฮัสซันเป็นพี่ฮุเซนเป็นน้องนะครับท่านฮัสซันกับฮุเซนนี่มีลักษณะหนึ่งที่ต่างกันก็คือ เป็นท่านฮัสซันเนี่ยเป็นคนที่มี วาทศิลป์ในการพูดเป็นผู้คนที่เป็นผู้ที่มีความแตกฉานเป็นคนที่มีความ คำพูดที่วาฎิฮ์ชัดเจนนะครับแต่ฮุเซนเนี่ยเป็นคนที่พูดไม่ชัดนะครับเป็นคนที่พูดไม่ชัด พูดออกลักษณะ แบบเหมือนคนติดอ่างนะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยฮุเซนเคยเดินมาหาท่านรอซูลุลลอฮ์แล้วก็พยายามที่จะคุยกับท่านรอซูลุลลอฮ์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ก็พยายามที่จะฟัง นะครับพยายามที่จะฟังว่ารอซูลุลลอฮ์ว่าฮุเซนเนี่ยพูดว่าอะไร ทีนี้ฮุเซนพูดเนี่ย นะครับ คือตัวเขาเองก็พยายามที่จะพูด แต่เป็นคนที่มีลักษณะคำพูดที่ ไม่ชัดนะฮะ บรรดาซอฮาบะห์ที่นั่งอยู่กับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ารำคาญนะครับว่าพูดอะไรอึกอักอึกอักกว่า จะจบได้เนี่ยก็รู้สึกรำคาญนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำลายสมาธิของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รอซูลุลลอฮ์ก็พยายามที่จะฟังว่าฮุเซนพูดอะไร จนกระทั่งฮุเซนเนี่ยพูดจบนะครับแล้วก็รู้เป้าหมายของคำพูดของฮุเซนเรียบร้อยแล้วนะครับรอซูลุลลอฮ์ก็หันไป บอกแก่บรรดาซอฮาบะห์ว่า พวกเจ้านั้นควรที่จะรักฮุเซนและควรที่จะเห็นใจฮุเซนและควรที่จะปลาบปลื้มกับฮุเซนนะครับเพราะว่าฮุเซนนั้นได้รับอะไรครับได้รับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้รับพันธุกรรมหรือว่าได้รับ มรดก มาจาก ปู่โคตรของเขาก็คือท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามนะฮะจะสังเกตนะครับว่า มูซากับฮารูนเนี่ยเป็นพี่มูซาเนี่ยได้รับบัญญัติจากอัลลอฮ์มาให้ไปเผยแพร่กับฟิรอูนแต่มูซาบอกว่าขอ ขอตัวช่วยเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนพูดไม่ชัดนะครับ จากประวัติศาสตร์เราเรียนรู้ว่าท่านนบีมูซาเนี่ยเป็นคนลิ้นไก่สั้นเป็นคนพูดอะไรแล้วพูดไม่ชัดนะครับแต่เป็นคนที่มีหัวใจหนักแน่นมั่นคงก็เลยขอให้ฮารูนเนี่ย ไปเป็นผู้ช่วยนะครับในการที่จะพูดเพราะนบีฮารูนเนี่ยเป็นคนที่พูดจา ชัดถ้อยชัดคำกว่าเหมือนกันครับกับฮาซันกับฮุเซนนบีจึงได้บอกให้กับบรรดาซอฮาบะห์ว่าพวกท่านนะควรที่จะดีใจกับฮุเซนควรที่จะปลาบปลื้มในตัวเขาเพราะว่าเขานั้นได้รับมรดกมาจากมูซานั่นเองนะครับบรรดาซอฮาบะห์เนี่ย พอได้เห็นท่านรอซูลุลลอฮ์ก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นได้มีความเห็นอกเห็นใจและก็ให้ความสำคัญกับทุกๆเสียงนะครับที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ฟังนะครับบรรดาซอฮาบะห์ก็เปลี่ยน แนวความคิดเปลี่ยน ทัศนคติ นะครับต่อบุคคลซึ่งที่เขานั้นน่าสงสารไม่ว่าจะเป็นด้านใดด้านหนึ่งก็ตามนะครับอันนี้ก็เป็นจรรยามารยาทหนึ่งของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่แสดงออกต่อคนรอบข้างนั่นเองนะครับวันนี้ในช่วงของมูลเหตุแห่งการประทานอัลกุรอานนะครับก็คงจะใช้เวลาอยู่กับทุกท่านด้วยเวลาเพียงเท่านี้ต้องจากลากันแล้วครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.